นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะได้โพสต์ภาพยืนยันการเดินทางมาส่งนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเห็นได้ว่าการปล่อยภาพนิ่งได้ใส่เสื้อผ้าสองชุดนะคะโดยภาพดังกล่าวค่ะคุณยิ่งลักษณ์ก็ระบุว่าและแล้ววันที่พี่รอคอยก็มาถึงตลอดเวลาสิบเจ็ดปีพี่คงจะรู้สึกโดดเดี่ยวเหงาทุกข์และคิดถึงบ้านมากแต่พี่ก็ต้องอดทนและน้องเชื่อว่าพี่ก็คงใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานแต่สุดท้ายนะคะด้วยความคิดถึงครอบครัวและอยากใช้ชีวิตที่ประเทศบ้านเกิดของเราน้องก็เคารพในการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวของพี่ครั้งนี้น้องขอเก็บภาพความทรงจำที่ได้ร่วมเดินทางจากดูไบมาส่งพี่จนถึงเครื่องบินก่อนที่จะกลับเมืองไทยน้องขอให้พี่โชคดีเดินทางกลับอย่างปลอดภัยทุกอย่างราบรื่นและอย่าลืมรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะพี่ไม่ต้องห่วงน้องนะน้องจะเข้มแข็งอดทนและจะดูแลตัวเองแม้อยู่ในต่างที่ต่างบ้านต่างเมืองคนเดียวเพราะตลอดหกปีที่น้องจากบ้านเกิดมาน้องมีพี่คอยดูแลเป็นอย่างดีแต่ก็อดใจหายไม่ได้เพราะนี่คือครั้งแรกที่เราไม่ได้เดินทางไปด้วยกันอย่างไรก็ตามขอให้วันเวลาที่พี่ตั้งตารอที่จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัววันนั้นมาถึงโดยเร็วโชคดีนะคะพี่รักพี่เสมอพี่ชายที่แสนดีของน้องค่ะและนี่นะคะก็คือโพสต์ของคุณยิ่งลักษณ์ค่ะที่ได้เดินทางมาส่งคุณทักษิณนะคะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ